สวัสดีค่ะต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Dj Bum Channel เข้ามาแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เสนอตอนอะไรลูก ตอนอะไร ตอนอะไร วันนี้เราเสนอตอน ร้ายงัว ร้ายงัว แล้วเราจะเอากล้วย เราจะเอากล้วย เราจะเอากล้วยไปป้อนงัวกันก่อนนะทุกคนนะ กล้วยไปป้อนงัว ไปค่ะ ไปกันเลย ไปค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย เอากล้วยไปให้งัวกัน โอ้ แล้วการรายงัวของเรา เส้น เราก็เดินกันเป็นจำนวน100 โลนะคะ อย่างว่านะ อาณาจักรเรา อาณาจักรเราเยอะ แบบว่าเรารวยมากทุกคน อันนี้คือเลี้ยงแบบชิวๆหนุกๆนะ มา เดี๋ยวเราจะเอากล้วยรอนก่อนนะ เดี๋ยว เส้น กล้วยไหม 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 โอ้ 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 เอาสิ้นของเรานะคะ สิน PK สินชยานะทุกคนนะ เดี๋ยวมา เราป้อนกล้วยน้องกันก่อนนะ มา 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 เอากล้วยมันรอก่อน อ่ะ กินกล้วยก่อนนะ กินกล้วยก่อน กินกล้วยก่อน น้ำลายย้อยแล้วนะ ไม่ได้เลย โอ้ กล้วยก่อน กล้วยก่อน อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยครับแม่ โอ้ อร่อยจังเลย โอ้ ติดเหงือกติดฟัน ติดทั้งมัน ติดทั้งเหงือก ติดเหงือกติดฟัน โอ้ อร่อยจังเลยครับแม่ โอ้โห โอ้โห ขอกล้วยหน่อยครับ ขอกล้วยหน่อยครับแม่ครับ โอ้ มันติดฟันติดเหงือกดีครับ ซึ่งของเราอายุก็ปีน้อยๆนะทุกคน น้องยังเป็นลูกงัวชนอยู่นะคะ อร่อย อร่อยจนต้องร้องว้าว เอากล้วยมาล่อแล้วต่อไปเราก็จะทำการ โอเค หมดแล้วกล้วย เร็ว มา ทีนี้เราก็จะทำการรายงัวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตั้งกล้องตรงนู้นข้างหน้านะ ถึงเราจะรายงัวไป แล้ววิธีการรายงัวของเรานะ มันยากลำบากขนาดไหน ไปค่ะ มาปานี่เร็ว มาปานี่เร็ว เราต้องอยู่ห่างๆ กันไว้นะ เวลามันหยิกเราอะ เวลามันหยิกอะทุกคน เราก็วิ่ง วิ่งทุ่มเชื้อ เอามาเร็วๆ ระยะ ระยะ ทิ้งระยะ ให้อยู่ตรงนี้แหละ ชอบมาก กับคอนอันนี้ชอบมาก บรรยากาศยามเช้าทุกคน กับการร่ายงัว และนี่คือการร่ายงัว ร่ายงัวอะไร ดูพฤติกรรมของน้องนะ อุ๊ย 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 ไม่รู้ว่าขันเข้าหรือเพื่อนทุกคนนะ พฤติกรรม พฤติกรรม การเลี้ยงงัว การร่ายงัว ทุกคนต้องทำใจนะว่าต้องโดนขี้งัว คือขี้งัวจะอยู่ที่เชื้อเนี่ย เนี่ย ขี้อะ ดูขี้ เดี๋ยวให้ดูขี้งัว และนี่ก็คือขี้งัว ขี้งัวที่เวลาจูงงัว <laughs> คือเราต้องโดนทุกคน คือโทษได้นะขี้ โทษได้ เอาพอกหน้าได้นะทุกคนนะ พอกหน้านี่น่าจะดูดีอะ เนียนใส เดี๋ยวว่างๆ จะมาพอกหน้าขี้งัวให้เลยนะ <laughs> ใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ นี่ก็ขี้นะคะ อันนี้ขี้แต่ว่านะทุกคน ประโยชน์ของขี้งัวก็เอาไปใส่ต้นไม้ใส่ได้นะ ถ้าเปียกๆ เราพอกหน้า <laughs> กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์มานะคะ ใครอยากให้เอาขี้รกงัวพอกหน้านะทุกคนนะ <laughs> ดันคลิปหน่อยนะคะ การเอาขี้งัวพอกหน้านะ มันคือครีมชั้นเลิศนะคะทุกคน ครีมที่ว่าสุดยอดมาก แต่ว่านั่นแหละ คือว่าถ้าใครอยากเห็นนะ ก็ต้องคอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆ นะคะ ให้มีผู้ติดตามถึง 1 ล้านคนก่อนนะทุกคน เราถึงจะมาทำคลิปพอกหน้าเอาขี้งัวนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ไว้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ดันช่องกันเยอะๆ นะจ๊ะ และต่อจากนี้ไปเราจะสอนวิธีการมัดเชือกล่ามงัว ก็คือว่าเอาเชือกผูกกับหลัก มัดที่การมัดเชือกนะทุกคนนะ นี่ คือมันไม่ได้ว่ะ คือมันแบบ เรายังไม่มีตากล้องไงเอามา แบบนี้ ก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคนก็คือว่าไม่หลุดแล้ว นี่ เงื่อนอะไรวะ ผีรอด <laughs> นี่แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วนะคะ อันนี้มันจะไม่หลุด ตรงนี้ นี่เคินมันก็ขยับได้ อันนี้ไว้หางหน่อย เยี่ยม มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย และนี่ก็คือการรายงัวของเราทุกคนมันจะมีช็อตฮาๆแต่คือว่าเราไม่ได้ถ่ายอะนะที่เวลาเรารายมันถึงจะรายในที่นี้หมายถึงจูงงัวนะคะการจูงงัวไปกินหญ้านะ ถือว่ามันยิกเว้ยมันยิก <laughs> ถ้าเราก็เล่นทุ่มเชือกทุกคนเล่นทุ่มเชือก <laughs> ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย อย่าพันอย่าพัน